สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับ MURA MASA นะครับผมกับเกม Home Sweet Home Survival นะครับผมก็เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เกมแรกเลยที่ หยิบพี่เอกมาเล่นนะครับ Hard Ron Niger ก็ผมอยากรู้เหมือนกันว่า skill พี่เอกเนี่ยเขามี2 skill นะฮะ skill แรกเนี่ยก็น่าจะเป็น skill ทุบกำแพงแล้วจะเห็น Survival ที่อยู่รอบข้างสิประมาณ ว่าเกิน5 เมตรประมาณนั้นนะครับผมอาจจะพูดผิดไปก็ได้ก็รอบๆอ่ะ แล้วก็ส่วน skill ulti ก็คือใบครับผม แล้วตัวพี่เอกเนี่ยค่อนข้างเก่งมาก ผมก็เลย เอามาเล่นดูก่อนครับ แต่ตามนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นไงนะ โอ้ เสียงพี่เอกค่อนข้างจะ ปั่นๆดีอะผมว่ามันตลกดีนะ ตรงนี้พัง ผมไม่ได้เล่นนานมาก ผมคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนไปเยอะอยู่ ด่าน โรงพยาบาล นี่มีรูปะอ้าว ย้ายแล้วเหรอ
โอ้โหไง ไม่ร้องไม่ร้อง มันยังไง
แล้วมันยังไง เอ้ยเอาวะ คืออะไร อยู่ดีก็โดดลงไป
โอ้
อะไรอะไร
อุ้ย
คืออะไรคืออะไรคืออะไร อันนี้คือทำอะไร อันนี้คือทำอะไร
เต็มปากตีแล้ว
อ๋อ
หมดไปเลยโว้ย
คืออะไร มันไปเลยโว้ยโอเค ตัวพี่เอกค่อนข้าง
ไม่เจอแต่ผี
ตีเร็วมากนะ
หานี่เยียที่บ้าน
เฮ้ยเสียงตลกอ่ะ
โดนคีย์บอร์ดไปซะบ้างจะว่ายังไง หวดไปเลยโว้ย แพ้
โดดลงไปถ้ามันจำเป็นนะครับผม โอ้ค่อนข้างสนุกนะตัวพี่เอกอะ แต่รู้สึกว่าทำไมเขา ขอพังตรงนี้ก่อนนะ อ้าวไปไหนแล้ววะ อ้าว อะไรครับเนี่ย มีเซ็นเซอร์ให้เหรออ้าว อยู่ดีก็มีเซ็นเซอร์ให้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรครับเนี่ย วิ่งอย่างนี้ก็มีแตกนะฮะ อันนี้คืออะไรโดดไปตายเหรอ คืออะไร แมวนะเกมไวไม่ชอบ
ไม่เจอแต่ผี
เฮ้ย
เด็กดื้อต้องโดนอะไร
เฮ้ยเด็กด้วยต้องโดนอะไรวะ
ตัดมือยังไงแล้ว
ถือว่าเขาพลาดดีนะโอ้ผมเก็บไป2แล้วโอเคเดี๋ยวตีมกันนิพาจำไว้ผมจะจำไว้ว่าเดี๋ยวตีมกันนิพา โอ้ผมยังไม่ได้ใช้อันตีเลยอ๋อเจอตัวละ ผมจะต้องเก็บคนหนึ่งไว้คนสุดท้าย เดี๋ยวให้บาดเจ็บนะแต่ว่า ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณจะมาโดบยาอย่างนี้ไม่ได้นะ คุณเต็ม น่าจะเก็บยามคนที่สี่ไปชุบแล้ว อ้าว ไม่
เอาไปกินได้ข่าวว่าตีเก่งเหรอเราอะฮะ
เฮ้ยทางนี้มีด้วยเหรอ รู้สึกว่าด่านปรับใหม่ไปเยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เขาช่วยกันก่อนเกมมันจบไวเกินไป หรือ ว่าผมรังแกเขาเกินไปหรือเปล่า skill ผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ กับ skill ulti ของพี่เอกอะ เดี๋ยวผม พังตู้รอพวกนั้นชุบเสร็จก่อน โหโคตรใจดีเลยอะ เพราะว่าเขายังไม่ได้สวดเลยนะผมกลัวแต้มผมไม่เยอะ ผมก็เลย ซื้อเวลาให้เขาเกิดก่อนจำไว้ว่านิพายังไม่ตายเลย ตรงโน้นสินะ โอเค
อู้
เอาแล้ว เอ้ยตบไม่โดน เอ้ย
คีย์บอร์ดมหาปลัย
เอ้ยมันโดนใบมันโดนใบ ไม่เป็นไร
เต็มหลังกันเลยทีเดียว
รีบขึ้นซะด้วย ไอติมจะตายแล้ว
เต็มเปี่ยมกันพี่น้อง
ตายเลยโดนเบดเมล <laughs> โดนเบดเมลแตกเลยหนึ่งโอเค นี่ผ่านแล้วจะ ใครสวดอะ กิมเกิดแล้ว
เต็มหลังกันเลยทีเดียว
โอเคปล่อยยามเข้าไปก่อนนะฮะ ขอพังไปเรื่อยๆเอาแต้มฮะเพราะว่าตอนนี้ เราคุมเกมได้แล้วนะไม่ได้บอกว่าผมโหดหรืออะไรนะแต่ว่าถ้าเล่นอย่างเงี้ยแปลว่าเราคุมเกมได้แล้ว เพราะเขาว่าเพิ่งสวดได้แค่อันเดียว แล้วตอนนี้เขายังเหลืออยู่3คนนะเราก็ยิ่งสบายนะ บอกไว้เลย เพราะว่าเขาไม่มีปัญญาที่จะสวดได้ ครบ2อัน เราแต้มนะเพราะว่าฆาตกรได้แต้มเยอะกว่า survival เรื่องความไม่ balance เรื่องแต้มอะ survival พอๆเลย น่าจะทำลายกันหมดแล้วมั้ง เจอตัวละเดี๋ยวผม หลอกล้อนิพาก่อน หลอกล้อนิพาก่อน เอ้ย โดนไปหนึ่งที ดีบขาซะด้วย
โดนคีย์บอร์ดไปซะ
ไม่ตายแล้วนะดูจากทรง ผมเห็นคนที่ชื่อติมอยู่ เมื่อกี้มันถือไม้ ผมไม่รู้ไปไหนแล้ว อยู่ข้างล่างโอเคเดี๋ยวผมลงไปหาครับ ชึบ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  ชึบชึบชึบ
อุ้ยคันมาก
หลอกล่อให้เสร็จเลยแล้วกลัวไม่ได้แต้มแล้วเนี่ยเพราะเขารู้ว่าผมคุมเกม โยโยกโยกโยกใส่หน่อย เอาโดนเบดเมลเอาลิฟไม่เป
สักแรงิหน่อยโว้ย
ด แต่ครับผมโดนเบดเมล แต่ฝั่งผมแตกไป2แล้ว โอ้ยเกมมันจบไวมากเลย หาห้องอย่างนาน เจอยาม ไม่เอา อยากได้นิพา นิพาอยู่ไหน นิพาอยู่ไหน นิพาอยู่ไหนวะ โอเคนิพาตายแล้วเหลือยาม
แพ้ว
เฮ้ย คุณจะจุกแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ขอจับมือหน่อย
โอเคโอ้โหเกมโอ้เป็นไงคือถ้าผมมาเล่นอย่างเงี้ยมันก็จะดูทารุณกับ Survival เกินไปนะไม่ได้บอกว่าผมเก่งหรืออะไรนะแต่ว่าผมคุมเกมได้ไงมันต้องคุมเกมไว้ก่อนครับผมคืออย่างน้อยอ่ะเราฆ่าได้2คนก็ถือว่าโอกาสเราชนะสูงนะ โดยที่เขายังไม่ได้สวน เอาละครับมาต่อกับเกมที่2กับ Home Sweet Home Survival นะครับผมก็ที่เล่น Hard Rocker ที่กำลังมาใหม่ไฟแรงในเกมนี้เลยก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมก็เมื่อกี้คลิปมันสั้นไปผมก็เลยแถมให้ คลิปนี้ผมก็เลยว่าเจ้าจริงขึ้นมาหน่อยนะครับแบบว่าให้ Survival เขาสู้ผมไม่ได้เลยนะผมจะแบบ คลิปจบไวกระชับจับเร็วนะฮะ เมื่อกี้โรงพยาบาลตึก A นะฮะด่านที่แล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นด่านโรงพยาบาลตึก B นะ ก็ต้องมารอ Survival ก่อนเน็ตเขาค่อนข้างจะอบตอยู่หรือเปล่า ตอนแรกผมดูคลิปที่แล้วของผมนะ ผมไม่ได้แอคเสียงนะ รู้สึกมันเป็นที่ไมค์นะ ผมไม่ได้แอคหรืออะไรเลย เสียงมันเป็นอย่างนี้จริง ขอบอกไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าผมเปลี่ยนไมค์ใหม่ ไมค์เก่าพัง เดี๋ยวขอทำลายตรงล่างก่อน รู้สึกว่าข้างล่างไม่ค่อยมีอะไรมาก ที่มีมากๆก็น่าจะข้างบนแล้วล่ะ ใช่ ไม่มีอะไรเลย ชั้นล่าง มีที่ส่วนหนึ่ง ขึ้นมาทำลายชั้นนี้ก่อน เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวจุกมันจะไม่สนุก โห มันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย ผมไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าถ้ายังไม่โดนปักอ่ะ ก็ไม่ซีเรียส ผมก็ทำลายไปเรื่อยๆ เพราะว่าปัญหาก็คือสิ่งกีดขวางครับผม โอเค เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย ผมเจอติมไหนก่อนไม่รู้ แต่ที่รู้โดดไปแล้วนะฮะ เอาก่อน เอาคนนี้ เอาคนนี้ เฮ้ย เอาบอกเขาจุกสวนกระแสผม
โอ้
โดนไปหนึ่งที
หวดไปก่อนเด้
เฮ้ย คนนี้รู้สึกว่าจุกเป็นอยู่นะ มีเล่นฟงเล่นของด้วยเว้ย
รักแบบลงน้ำหนักอะแบบลงไปทู โอ้โห
เฮ้ย ไม่โดนอ่ะ แตกเลยเหรอ
เด็กดื้อต้องโดนอภัยต้องตัดมือยังไงล่ะ
โอ้ ผมเก็บเขาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แตกหนึ่ง เมื่อกี้เห็นอยู่ชั้นสองกันเพียบเลย อะไร
โอ้โห
โดนไปหนึ่งที ลงลิฟต์ไป
ไม่เจ็บหรอกมั้ง
ไปไหนแล้ว ข้างล่าง เอ้า ยังไงอะ จำไว้ว่าติมตัวแรกแตกแล้ว ชุบแล้วด้วย ตรงไหน โอ้ยเขาเอาเรื่องอยู่นะเกมนี้ผมหาไม่เจอเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง คือถ้าเขาเริ่มสวดแล้วอ่ะผมจะต้องเล่นซ้ำนะถ้าเจอคนเดิมเอาเลยอย่าไปรอ
คีย์บอร์ดมหาปลัย
เจอตัวแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้อง
เขามาเป็นตีน่ะ
บลักแบบลงน้ำหนักอะแบบลงไปที่ช่างเถอะ
แตกสอง
มือนี่
โอเคเตรียมคนที่สามแตกแล้ว
ขอมาแล้วกันนะ
เจอตัวแล้วทีมคนที่สี่
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
<laughs> เสียงเพลงขำ วิ่งสวนกลับมาทำไมอ่ะ
เด็กดื้อต้องโดนอะไรโดนตัดมือยังไงแล้ว
ไม่น่าวิ่งกลับมาเลยนะหนุ่มคนแรกไปแล้วนะฮะถือว่าเขาทำหน้าที่เร็วมาก เร็วนะไม่ใช่เร็ว เฮ้ยไม่โดน วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ยนี่ขนาดผม
โอ้ใส่มันจักบาทจิบ
คนที่สอง
ฮะ
โอเคคนที่สอง งั้นผมต้องไปรีบฆ่าสามตัวนั้นก่อน คนที่ตายอ่ะ
โอ้ปวดให้เจ็บไปถึงหัวใจ
ไม่มีใครแบบเอาไม้อะไรมาฟาดบ้างเหรออยากโดนกระแทกอ่ะ
เอาไปกินได้ข่าวว่าตีเก่งเหรอเราอะฮะ
แตกครับผมอุ้ย เพิ่งตายเหรอคนที่สี่อุ้ยผมเกือบแล้วเนี่ย เราต้องไป คนไหนอ่ะ อันนี้คือคนไหน อ๋อหายไปไหนวะ
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
คนไหนวะเจนคนไหนวะ ถ้าคนที่สามผม ไม่เอานะ
ปวดไปก่อนเด้
คนที่สามจริงด้วย งั้นต้องรีบหาคนที่สองแล้วผมฆ่าคนที่สามเสร็จแล้ว
เต็มปากตีแล้ว อู้โป้ง
อีกทีตาย เอา ลงท่อไป เล่นกับเหยื่อเขาหน่อย จุกหลบ เอาว่า
ตี
ผมจะให้เขาวิ่งจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าฆ่ากูเถอะอะไรอย่างนี้ จะดูโหดร้ายไปไหมผมบอกแล้วผมเอาจริง ผมบอกแล้วตอนนี้ผมเอาจริง ผมเอาจริงนะ บอกแล้ว นี่
มือนี่
ตายดิ
ขอไปแล้วกันนะ
ตายแบบลมควันเลย โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับMURA MASAนะครับผมก็จะมีคลิปมาลงเรื่อยๆเลย ก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ <laughs> ขออภัยด้วยขอบคุณครับที่รับชมจนจบนะครับผมก็ขอบคุณมากจริง ก็คลิปต่อไปเป็นเกมอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีโอเคเจอกันครับผม See you again next day.